หนูขอปักหมุด แฟนคลับแห่เชียร์ มดวิภาวี จิ้นข้ามชาติ นางฟ้าลูกยางมองโกล สร้างชื่อเสียงและเป็นเป้าสนใจของแฟนวอลเลย์บอลไทยและเอเชียอย่างมาก นับตั้งแต่ปรากฏตัวในรายการเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจว 2022 ที่เพิ่งจบไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับฮุสเลนเอ็งโบ นางฟ้าลูกยางทีมชาติมองโกเลีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่นักตบสาวหน้าหมวยสุดน่ารักวัย 21 ปี เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่าตนเองเป็นแฟนคลับของมดวิภาวีสีทอง นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวัย 24 ปี ด้วยโมเมนต์ที่มีให้กันถี่ยิบ ตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียที่ไทยจนมาถึงเอเชียนเกมแบบ non-stop กันไปเลย ซึ่งโมเมนต์ดังกล่าวนั้นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์แน่นอน เมื่อฮูสเลนถึงกับปักหมุด2โพสต์ที่เธอได้ถ่ายรูปและแลกของขวัญกันกับวิภาวีไว้ด้านบนสุดในอินสตาแกรมก่อนได้รับการกระหน่ำหัวใจไปท่วมท้นจากแฟนคลับชาวไทย รวมถึงบรรดาคอมเมนต์แซวหยอดให้ทั้งคู่เป็นคู่จิ้นสานสัมพันธ์กันแบบจริงจังไปเลยสำหรับฮูสเลนเกิดเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2002 เจ้าของความสูง 177 เซนติเมตร ลงเล่นในตำแหน่งบีหลัง ปัจจุบันเล่นให้กับฮุบสกุล เอซิม VC สโมสรในบ้านเกิด ดีกรีแชมป์ลีกฤดูกาล 2022 และ 2023 ก่อนติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นเจ้าของหมายเลข 13 ในปัจจุบัน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ